ใครชอบกินเค้กกล้วยหอมนุ่มๆ ฟูๆ ไม่ฝืดคอต้องลองทำสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้นุ่มฟูไม่ฝืดคอเป็นสูตรนึ่งนะคะ ไปทำกัน วันนี้เบลใช้เป็นเครื่องบดสับนะคะ กล้วยหอมสุกงอมๆ 300 กรัม แป้งสาลีบัวแดง 200 กรัม น้ำตาลทราย 80 กรัม ผงฟู 7 กรัม เกลือป่น 2 กรัม เบกกิ้งโซดา 5 กรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ 3 2 ฟอง น้ำมันรำข้าว 80 กรัม แล้วก็ปิดฝาเครื่องบดสับค่ะ บดสับได้เลย น้ำมันรำข้าวถ้าใครไม่มีนะคะ ใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้นะ ที่เราทานอยู่ที่บ้านค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลานะคะ 1 ช้อนชา ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะ แล้วคนผสมให้เข้ากันดีๆทั้งหมดอีก 1 รอบนะคะ คนผสมเข้ากันดีแล้วหาอะไรมาปิดมาคลุมไว้นะคะ พักแป้งในตู้เย็นค่ะ 30 นาที พักแป้งครบเวลาก็ไปใส่พิมพ์กัน ขนาดพิมพ์ของเบลคือเบอร์ 3217 ค่ะ ใส่ขนมลงไปให้เกือบเต็มพิมพ์ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเตรียมนึ่งกันได้เลยค่ะ น้ำสำหรับนึ่งใส่ 2-3 ข้อนิ้ว น้ำนึ่งตั้งไว้ให้เดือดจัดๆแบบนี้ก่อนนำขนมขึ้นนึ่ง นึ่งไฟกลางค่อนไฟแรงนะคะ 12 นาทีค่ะ เวลาการนึ่งขึ้นกับขนาดพิมพ์ ถ้าพิมพ์ที่ใหญ่ของเบลก็จะนึ่งนานกว่านี้นะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ สูตรนี้นุ่มฟูไม่ฝืดคอไปลองทำดูนะคะ